โอ้โหนี่พ่อเลยเนี่ย ซ้ายจะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่
ไม่แต่ลงมาข้างล่างมันจะไม่ค่อยร้อนแล้วพี่
อะไรนะ
ลงมาข้างล่างเหล็กจะไม่ค่อยร้อนแล้ว
โอ้ยเขาลืมไปมั้งว่ามันร้อน โอ้ย คอ สรุป โต ถ่ายโต
จาก
สรุปลงไม่ได้ขึ้นมาอีก
จากผู้ท่องเที่ยวกลายเป็นผู้ประสบภัย
โอ้ยมือแดงแป๊ดเลยอาร์ต
ว้า
โอ้โห จดจำที่สุดกับทริปนี้แหละ
มือแดงเลยอ่ะ